โอเคครับก็อยู่กับ PORJAI Rider อีกครั้งนะครับคุณผู้ชม อีกหนึ่งรุ่นนะครับในตระกูล Softail นะฮะที่ ผมว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ได้รับความสนใจพอสมควรเลยครับ กับตัว Fat BoB ครับ นี่เป็นไงครับ ดูหน้าตาก็จะล้ำๆนิดนึงครับดูไฟ สวยงามเลยทีเดียวฮะคุณผู้ชม กับเจ้า Fat BoB ครับมาพร้อมเครื่องยนต์ 114 คิวบิกนะฮะ นี่ครับเป็นกองเป็นลักษณะกองเปลือยมาเลยครับมีผ้าคลุมกองมาให้นะนี่ ถือว่าเป็นรถที่ ดูผิวเผินนะผมก็ต้องบอกว่ามันก็เหมือน 48 นั่นแหละครับคุณผู้ชมแต่เป็น 48 ที่ขนาด ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ทำไมถึงบอกว่าเป็นเหมือน 48 นะเพราะว่า ดูขนาดล้อครับ ล้อที่เขาให้มานะคุณผู้ชม นี่ครับ ใหญ่ไหมล่ะครับล้อหน้าขอบ 16 ครับ มาพร้อมกับเบรกดิสเบรกคู่นะฮะคุณผู้ชม นี่ครับมีดิสเบรกคู่นะ ล้อใหญ่โช้คหัวกลับด้วยนะนี่ ไงโช้คหัวกลับนะฮะ ล้อหลังนะครับก็มาด้วยขนาดที่ 16 นิ้วเหมือนกันนะครับก็ ถึงได้เปรียบเสมือนว่ามันคือ 48 นะครับรุ่น B48 นั่นเองนะครับ รูปทรงสวยงามครับเป็นรถที่ นำมา custom กันเยอะครับตัวนี้ ก็ส่วนใหญ่ที่เห็นนะก็จะเป็นทรงแนว Club Style นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแฮนด์นี่ครับ มันเป็นแบบนี้มานะเพียงแค่ยกแฮนด์ขึ้นนะครับมันก็จะเป็น สูงขึ้นมาเนาะใส่หน้ากากนิดนึงนะครับเป็น Club Style เลยครับสวยๆครับส่วนท่อนะคุณผู้ชมมาดูกันครับ ท่อ เป็นสีเหมือนสีทองนะ สีทองก็สวยเลยครับตัดกันกับเครื่องสีดำ รถสีดำนะครับ ท่อเป็นสไตล์2ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันรวมกันหรือเปล่านะ212นะถ้าดูจากภายนอกนะครับก็เป็นปลายท่อ ใหญ่บิ๊กบึ้มครับคุณผู้ชม ส่วนท้ายนะครับก็ นี่ครับ เป็นแนวแบบ โชว์ท้ายนิดนึงครับท้ายสูงนะ ตัวเหล็กยึดนะครับป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้นะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะถอดนะครับโชว์ล้อกันโตๆกันไปนะคุณผู้ชมนะ นี่ครับ คันนี้ก็มีเบาะซ้อนมาให้นะคุณผู้ชมแต่เบาะซ้อนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะขนาดเล็กนะดูฝ่ามือของผม ก็ไม่รู้ว่า คนซ้อนนี่ต้องตัว ตัวเล็กแค่ไหนนะคุณผู้ชมนะดูอีกทีนะนี่ครับนี่ฝ่ามือผมนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าก็มาพร้อมกับตัวพักเท้านะมีพักเท้ามาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่ครับตัว จุดยึด จุดวางเท้านะครับก็เป็นลักษณะแบบออกแนว forward control นิดนึงนะ ถึง ลักษณะมันเหมือนคล้ายๆกับรุ่นพี่ 48 นั่นเองนะครับผู้ชม มาดูกันที่ตัวถังน้ำมันบ้างนะครับเห็นสีดำๆแบบนี้นะเขามีลูกเล่น นี่ครับเห็นไหม มีคำว่า Harley Davidson นะครับ เป็นสีออกเทาๆอยู่นะ ก็มันก็อาจจะจางไปสักนิดนึงนะมันก็ไม่ค่อยเห็นชัดเจนเท่าไหร่ โอเคฝาถังน้ำมันมีมาข้างเดียวนะโอเคตัวนี้ส่วนแฮนด์เห็นไหมครับเป็นแฮนด์ขนาดกว้างนะคุณผู้ชมสามารถปรับได้นะมีระยะปรับให้อยู่นะนี่ครับ แฮนด์ขนาดกว้างก็ขี่ง่ายครับขี่สบายเลยคันนี้ ถือว่าขี่สบายนั่งสบายมาพร้อมกับเบาะ ย้อนกลับมาที่เบาะนะเบาะตัวนี้นะครับนี่เป็นตัวเบาะรับก้นเราพอดีเลยครับก้นเราก็จะพิงติดกับเบาะนี้พอดีเลยเป็นเหมือนพนักพิงหลังให้เรานะ แต่ที่ไม่ชอบเลยนี่ก็ต้องบอกว่าไอ้ <laughs> ตัวเบาะซ้อนสักนิดนึงนะมันดูเหมือนแบบ มันซ้อนไม่ค่อยที่จะสบายนะจากที่ผมลองดูเนาะคุณผู้ชมเนาะก็ลองพิจารณากันดูนะตัวนี้ มาดูตัวหน้าปัดนะครับเรือนไมล์เนาะก็เป็นทั้งดิจิตอลแล้วก็เข็มนะครับ มีบอกค่าครบเกือบทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นวัดรอบนะครับเป็นเข็มนะแล้วก็ส่วนความเร็วนะฮะก็เป็นแบบดิจิตอล นี่ครับก็บอก เหมือนทั่วไปครับตระกูล Softail บอกครบเกือบหลายอย่างเหมือนกันเดี๋ยวจะให้มาดูที่ไฟหน้าสักนิดนึงนะครับ แจ่มกันเลยทีเดียวครับไฟหน้า สุดยอดครับเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ของทางรถ Harley Davidson นะก็ ออกแนวล้ำๆอีกสักนิดนึงนะก็สำหรับ สไตล์ใครสไตล์มันครับความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ครับคันนี้ ก็เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องราคากันสักนิดนึงนะครับราคาตัวนี้นะ Fat BoB 114 นะครับราคาอยู่ที่ 973,000 บาทนะคุณผู้ชม ค่าตัวนี่ไม่ธรรมดาครับกับตระกูล Softail ที่ราคาไม่ถึงล้านนะฮะ 973,000 บาทนะครับผม สวยงามเลยครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันที่เงินดาว 20% กันนะครับเงินดาว 20% นี่อยู่ที่ประมาณ 194,600 บาทนะครับยังไม่รวมประกันด้วยนะครับรวมประกันแล้วนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ประกันอีก 22,939 บาทนะเป็นเสร็จแล้วอยู่ที่ 217,539 บาทครับคุณผู้ชม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับเมื่อเทียบกับตัว FXDR นะฮะ ก็ลองพิจารณากันดูครับกับ รูปทรงที่ ดูล้ำสมัยกันทั้งคู่เลยนะก็อย่างที่บอกครับ เป็นรถฮาร์เลย์ที่ ไม่ค่อยดูโบราณเท่าไหร่แล้วครับ ก็เป็นสไตล์แบบ modern นะแล้วก็ยังคงความเอกลักษณ์ของฮาร์เลย์อยู่เช่นเคยครับคือเครื่องสูบ V นะ นี่ครับ เงินดาวน์นะครับเบ็ดเสร็จแล้ว 217,539 บาทนะเดี๋ยวมาดูกันเรื่องราคาผ่อนนะครับ ผ่อน 36 เดือนนะครับอยู่ที่ 23,756 บาทนะครับ48 เดือนอยู่ที่ 18,350 บาทนะครับแล้วก็60 เดือนอยู่ที่ 15,107 บาทนะครับ ก็เป็นไงครับ ไม่เลวนะคุณผู้ชมกับราคา 973,000 บาทนะครับ เมื่อเทียบกับตัว FXDR นะครับ FXDR นะราคาอยู่ที่ 969,000 บาทนะต่างกันแค่ประมาณไม่ถึงหมื่นครับคุณผู้ชม ก็ สไตล์รูปลักษณ์แต่ละทรงมันก็จะแตกต่างกันไปประมาณนี้แหละครับรถฮาร์เลย์เนาะก็อยู่ที่คุณที่จะเลือกนะฮะ แต่ผมว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่คนเอาไปทำเป็น Club Style บ้าง ก็จะขี่ให้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็คนเล่นเยอะมากครับตัวนี้ สวยงามจริงๆครับ เป็นไงบ้างครับกับตัวเจ้า Fat Bob นะตัวนี้ Fat Bob นะผู้ชม Fat Bob กับราคาน่าสนใจนะครับ 973,000 บาทนะกับค่าตัวที่ ถือว่าน่าจะเป็นราคาที่คุ้มค่านะ ก็อย่างที่บอกครับ ที่เคยรีวิวไปเนาะตัว Sport Glide นะครับตัวนั้น 99,500 บาทนะแต่เป็นรถที่แบบเหมาะกับการเดินทางมากคันนั้นนะบอกเลยว่าคุ้มค่าที่สุดนะ ถ้าถามผมนะครับ กับการที่คุณมีเงินอยู่ประมาณ1ล้านบาท แล้วคุณอยากได้รถ Harley Davidson ตัวตระกูล Softail นะครับ Sport Glide Fat Bob แล้วก็ตัว FXDR ถ้าถามผมครับเรื่องความคุ้มค่านะผมก็จะเลือกตัว Sport Glide มากกว่าครับกับราคาที่ถูกกว่า แล้วก็ได้อะไรที่แบบว่า ครบครันมากกว่าที่เหมาะกับการเดินทางนะครับนะคุณผู้ชมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ต้องลองพิจารณากันดูนะครับว่า รถรุ่นไหนที่ตอบโจทย์และเหมาะกับการใช้งานของคุณมากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะคุณผู้ชมก็เอาไปลองพิจารณากันดูครับ กับเจ้าตัว Fat Bob ครับอีกหนึ่งทางเลือกครับของตระกูล Softail ที่ ให้รูปลักษณ์ภายนอก สวยงามครับ ถ่ายกันให้เห็นชัดๆเลยนะครับ เทียบกับด้านหลังครับ เจ้าตัว FXDR นะฮะตัวนี้ ยังไงครับ ก็โอเคครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกัน ไม่ได้มาชี้ว่าตัวไหนมันดีกว่าไม่ดีกว่านะครับ แต่ในความเห็นส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมมองถึงเรื่องความคุ้มค่ามากกว่าครับเนาะ ก็ฝากไว้แล้วกันครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ